รบสบายดีเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามาถามเพิ่นว่าบ่าหน้าอยากทายพี่น้องแต่มาถามเพิ่นว่าเออเพิ่นอนุญาตให้ทายได้เนาะขอบคุณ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 เนาะเพราะว่า ้องสีได้ถามทั้งเา่าเฟินเนาะอ่าวามปรนมาเป็่มในใน,ในในในนเนาะเป็นสีมะลิถามเาินเนาะเราสองอ้าเานใจอะไรทันตบก็อกเตอข้าการการเกียเย่ใก็ะปเอนาะองไดูดมาเรอเือยรับ่ำยเลยาข้าปยอกอเอแต่มาเดียวปีเด็กก็ตอันวัื่นนเลเอก็บคน

เห็นสภาพแบบอันน <an> oh. uh ี huh. ้เลยกะว่าอยากมาท้าให้พี่ให้น้องเห็นนะโดยมาคนเห็นอย่ได้เหเจ้าโดยเบาหน้าโดยไม่ต้องสมพาต้องเิกีบอดมาได้หฮะไม่ต้องสานต้องเงินกีบอรดเราจะได้ไมโดยโดยไม่กีบอร์ดกัน้องสะพานกันรถมาคุยอะไรมอล้วมาท สบายดีเนาะโดยโดยโดยสบายดีโดยสบายดีโดยสบายดีโดยเนาะโดยสบายดีโดยเนาะในกัังจิกกังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าดนดได้เห็นเธอนึงเนาะทั้งสองเปล่าหน้ากันโดยโดยมา โดยเพราะว่าคนเฮาเนาะโดยโดยโดยมาพี่น้องให้กำลังคิดกำลังใจเพิ่นเนาะกะว่าถึงเฮาสิมียังกะให้เฮาโตสูเอาให้เข้มแข็งเนาะทั้งกินทั้งใจเนาะพี่น้อง โดยสบายดีทั้งว่วเถานาะเกินวัวเถาซะนาะป่าปินมาาได้ไงจังว่าได้มาเรียนม้ายั้งกจาโดยเพื่อนแดโดยเพื่อนแดงโดยงานของเขามียังไดงโดยโดยโดยไป โดยอนุญาตโดยผู้ประกอบการทางการนะโดยอนุญาตทางการพ่อโดยทางเลย เฝ้าหน้าก็ดีอกดีใจพี่น้องที่ได้มาเห็นเนาะไม่เห็นแล้วก็มาเพื่อนกับว่ามีจิตมีใจต่อสู้เนาะแล้วก็แบบสายตาเฮาใส่งายมันไม่ได้ก็ทนั่งเขาพ่อเนาะว่างา่ายกันเนาะเขาพ่อแบบมีจิตมีใจแล้วก็กได้โดยแบบมีแรงต่อสู้เนาะพวกเราเนาะมีแรงต่อสู้เอาแล้วก็ ก็หายท่อๆเนาะเทปซีดีเครื่องวิการโดยเครื่องวิการกระจานตัวโดยเอาผิวมาทำความสู้โดยเรียนเรื่องเรียนรวมพลันโดยโดยเรียนเรียนสุดยอดโค้ชโดยโดยเบ้า จวลได้ม yup. ย่ดวงไดกาให้พี <po <po ่ให้นองะกดติดตามกซับสรลกเพื对对่อเป็นกาลังใจหลือจะได้เห็นคลิปตไปนะพี <t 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 ่น้องถ้าว่ามีเอฟซที่ใจบุญหรือว่าอยาก ผู้ประมับเพื่อนหรือว่าอยากให้อยากให้ชอบเพื่อนยังบแล้วเลยหรือว่ามีพี่มีน้องท่านใดที่สนใจอยากบริจาคอยากช่วยเหลือเพื่อนเนาะแด็ทั้งสายตาใส่ง่ายโมได้แด็เฝากับโมเด้ไปมาหากินใซนเนาะแด็กตั้งกับพ่อเพื่อนกัน บอกยังไงกับบ้านใดๆเราเพรอะเนาะโดยและขอบู้ขอบใจเนาะทางเอฟซีเพื่อนว่าถ้ามีลูกมีหลานนี่เนาะในอยังมาผากไม่ยังแบบเฮาคนได้มียังเห็ดเนาะทั้งทั้งสายตาเรือพิการอย่างนี้เนาะโดยโดยกามาให้ทั้งแ่าพ่อเพื่อนได้เนาะและก็มอบโดยศูนย์กับว่าได้เนาตั้งสวัสด์นักเขียนเท่าน้องาพ่อเนาะติดต่อได้ทั้งไหนแถวพ่อ รักสมาคมบริการสลิปเต่าพิจาุณโดยเดี๋ยวโดยถ้าไปสนใจกับคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็บ้าหน้าจังสิเอาเบอร์โทรให้น้องพี่น้องจังสิบอกถึงเนาะจะได้ก็เดียววัดพุสว่างไต่เดี๋ยววัดพุสว่างสว่างนะวัดพนสว่างไต่วัดพุนสว่างอยูหนึ่งโดยวัดพุสว่างทางเหนือ โดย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 เป็นซ <c ười> ูนเนาะสองซูนโดยขอบพูดขอบใจเนาะอีกอย่างก็ขอบพูดนั่งกับพ่อเนาะที่ได้มีเนี่ยวนี่แล้วกันที่ได้เป็นแบบนี้พี่น้องก็ขอบพูดขอบใจพันธอีกเท่านึงพี่น้องงานจะเรื่รงอะไรก็ไปโดยงานใหญ่พญาดีมาอ่านหน่อยโดย โดยเบรว่าเพื่อนว่ามีงานใหญ่ๆกับผ้าทีมเพื่อนไปผ้าน้องๆให้ไอ้ไอไปเพราะว่าเนื่องจากว่าฤดูโควิดเนาะแล้วก็บผ้าไปโบได้เนาะโดยโดยโดยกาลังในหอซ่องงานพี่น้องแต่อีกอย่างกับมีรายได้ให้น้องๆนี่เนาะโดยโดย ขอบุกขอบใจท่านทัพอหลายๆเด้อที่ให้สัมภาษณ์แล้วก็ให้ได้เว้าเว้าจใาน้ำแล้วก็ขอบุกขอบใจอีกเป็นครั้งหนึ่งเนาะอขอบกับใจครับพ่อเนาะพี่น้องเนาะเปล่าน่าก็ได้มาเปลี่ยนเงินเนาะเพื่อสีไปให้น้องๆให้พี่ๆเพื่อนที่สายตาบอดีพี่น้องที่ตีการทางสายตาเนาะเปล่าน่าก็สีไป มอบให้เพื่อนคนละสิบพันสิบพันเนาะบาว์น่าก็ดีมุกดีใจเนาะที่ได้เหกุมีความประทับใจพี่น้องไปเบิ่งไปซ่มกันเลยพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะบาว์น่าก็ิได้มามอบเงินให้เพื่อนคนละสิบพันพี่น้องอ้าวโดยมอบให้มือเพื่อนเฮ้ยเนาะสิบพันเนาะที่คนติดตามในไลน์เนาะโดยซาทุ่ยไอเอ้ย đôi nòng hay nữa, kho đầy xì nam, kia nữa, đôi, và cả hai thằng đôi cả hai ai, phơi nó đôi, ai, đôi nâm năm trái ai, trái nâm trái nắm cháy, chắc nó một cái ai, thì... đội đôi. Ừ, đôi. Ừ, okay. đôi. Ừ, okay. đôi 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 ừ, okay, ào, FC đôi đôi. Ừ. đôi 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 à, Nào đội, ào, ào, bao cả đi mốc đi cháy nó, Đôi, đôi. Ừ, okay. đôi, đôi, đôi. đôi, đôi. À, C, đi, đi nó đôi. โดยโดยบ้านนี้บ้านหน้ากัสิขอลาเบียงสมนีเนาะพี่น้องเนาะยิ้มผ่าผลการได้ขอโทษขออภัยขอขอโมกขอบใจเนาะทั้งเอฟซีของบ้านหน้ากะดีโมกดีใจที่ได้มาสัมผัสเพื่อนแล้วก็ได้ให้น้ำจิตน้ำใจทั้งบ้านหน้ากะบหมอไลน์น้อพี่น้องเนาะกะหายเพื่อนพอได้ซื้อนำสีหน้ากินเนาะขอขอโมกขอบใจเอฟซีเบื้องสุขสุบสูบพี่น้อง วันหน้าก็จะขอปีดคลิปแค่นี้เนาะพี่นังเนาะขอกล่กาวคำวัดส,สบายดี